สวัสดีคร
ครัับ
บ ชื่อคริสม่อนครับ
ครับท็อปนะฮะ
เรามาจาก Doctor Smile หมอน่ารักคนนี้เป็นของผมครับ
ครับผมใช่
อ่าวันนี้มางาน TikTok เป็นไงคะเป็นสายคอนเทนต์ขนาดไหน
ของสำหรับผมเนี่ยไม่ใช่สายคอนเทนต์เลย สายไถ
อ๋อสายถ่าย
ครับผม
สายถ่ายเอ้ยสายเดียวกับพี่
<laughs>
อ่า ประมาณนั้นเลยครับ
เหมือน ประมาณนี้
แล้วเราสายอะไร
อ่า
อะไรฮะ
เราสายอะไรคะ
ผมก็ไม่ใช่สายคอนเทนต์เหมือนกัน
อ่า
ผม
อ่าถ้าอย่างนั้นในงานเจอ
อ่า
TikTok ที่เราแบบ follow อยู่หรือว่าถ่ายเจอเขาแบบว่าทั้งงาน
เต็มไปหมดเลยครับแต่ว่าช่วงเนี้ยผมจะ
จริง
เอ่อไถพวกของกินซะมากกว่า
ๆ ไม่ไม่ใช่หรอกนะคือตอนนี้เขาหิว
อ๋อก็คือหิวตอนนี้หิว
<laughs> ครับผม
อ่าเดี๋ยวเราดู TikTok อะไรนะไลฟ์ใช่ไหม
อ่าใช่
ใช่ใช่ฮะ
อะไรน่ากิน
TikTok เป็นแพลตฟอร์มที่หลากหลายนะฮะ
อ่าใช่อ่ะแล้ววันนี้มาเชียร์ใครเป็นพิเศษหรือเปล่า มาเชียร์ใครเป็นพิเศษไหม
ไม่
ต้องขอบอกก่อนว่ามาเชียร์ตัวเองก่อนตอนนี้เพราะว่า ตื่นเต้นมากที่ได้เจอกับพวกพี่ๆที่เป็น TikToker ทั้งหลายเนี่ยแบบ ตื่นเต้นที่สุดเลยวันเนี้ย
มี มีแต่คนแบบ หล่อๆสวยๆอะไรแบบ เต็มไปหมดเลย
เราก็หล่อก็สวยเราก็หล่อก็น่ารัก
โอ้โห
แล้วก็หล่อก็สวยก็น่ารักกัน
อ่า
อ่ะอัปเดตหน่อยสิซีรีส์ของเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
อ่า
ปล่อย pilot ออกมาแล้ว
เอ่อ
อืม
ก็รู้สึกว่ากระแสตอบรับออกมาก็ ดีนะฮะ
อ่ะเราดูไปกี่รอบ pilot นี้
รอบเดียวฮะ
รอบเดียว
พออะไรอ่ะ
เลยเหรอเออ
<laughs> ไม่คือแบบว่าเขินไง
อ่าเออ
<laughs> เออดูดูรอบเดียวก่อน
ค่ะ
รอดูตัวเต็มฮะ
ของผมนี่ดูแล้วดูอีกเพราะว่าแบบ
ใช่
เพราะว่าไม่เขิน
ของผม เขินสิฮะแต่ว่าแบบอยากให้ผลักดันไงผลักดันให้ซีรีส์มัน
บัตรวิวบัตรวิวด้วย
อ่า
ด้วยๆอ่าตอนนี้ก็แสนแสนกว่าวิวแล้วก็อยากให้ทุกคนไปดูไปดูกันเยอะๆนะครับ
แล้วนอกจาก pilot แล้วต่อไปเราจะมีอะไรคะ
อ่าต่อไปเราจะมีเอ่อ pilot ตัวเต็มกันนะฮะในวันที่แปด
วันที่แปด
ครับ
ใกล้แล้ว
ใช
ใช่ใช่ฮะ
่
ไม่กล้าดู
อืม
ไม่ใช่ไม่กล้าดูก็ดูแต่ว่าแบบ พอดูแล้วเรารู้สึกแบบเราภูมิใจแล้วอะ
อ่
เออ
เราเห็นกันมาบ้างหรือยังตัวเต็ม
า
เราเห็นมาบ้างหรือยังหรือรอดูทุกคน
ตอนนี้ ยังเลยฮะเพราะว่ารอดูกับทุกคนเลยใช่
ยังฮะก็ รอดูพร้อมทุกคนเลยฮะวันที่แปด
อ่า
ใช่ฮะ
ขนาด pilot แบบว่าตัวที่เพิ่งปล่อยออกไปยังเขินขนาดนี้แล้วตัวเต็มมาเราต้องเตรียมอะไรไว้ที่จะแบบระงับความเขินนี้
ไม่เป็นไรครับผมช่วยเองผมจะอยู่ข้างๆเอง
เออ จนตีกันก่อนนะเออ
<laughs> เอา
อ่ะแนะนำหน่อยดีกว่าค่ะว่าเรารับบทในบทที่เรารับมันเป็นอะไรยังไงบ้างก่อนที่จะได้
อ่า
<laughs> อ
ไปเจอกัน
ครับ
ืม
ใครก่อน
ก็ผมนะฮะรับบทเป็นหมอ รับชื่อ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 ในเรื่องอ่ะชื่อต้นกล้าครับ
อ๋อตกใจนึกว่าชื่อหมออ๋อเป็นหมอแต่
หมอ หมอต้น
ใช่
ชื่อ
กล้า
ใช่ครับ
หมออะไรคะหมออะไรคะ
อ่า
ยังยังยังไม่ได้เลือกทางเพราะว่าเป็นนักศึกษาแพทย์
หมอรักษาคนไข้
ใช่
อืม
อ่าอันนี้เป็นรับบทเป็นคนไข้
ไม่ฮ
<laughs>
เอาเป็นใครเป็นใครลูก
ค่อนข้างจะป่วยแล้วตอนนี้
ครับอ่าผมนะ ผมเป็นหมอเหมือนกันครับแต่รับบทเป็นตั้มครับผม
รับบทเป็นหมอทั้งคู่
ใช
ใช่ใช่
อ๋อเรา
่
ครับ
เป็นนักศึกษาแพทย์หรือว่าเราเป็นหมอเลย
นักศึกษาแพทย์ครับปีสอง
เป็นนักศึกษาแพทย์ครับ
อ่า
ได้ข่าวว่าเราเป็นเพื่อนกันมาก่อน
ใช่ครับ
ใช่
ที่จะมาเล่นด้วยกันนี่คือยังไงคะรู้แล้วมันจะเล่นด้วยกันเขินหรืออะไรยังไงไหม
เออ
เขินเนี่ยไม่ค่อยละจะเป็นแนวตื่นเต้นมากกว่าที่จะได้เล่นด้วยกันครั้งแรก
ใช่ใช่ เพราะว่าเป็นครั้งแรกของพวกเราใช่ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็รู้จักกันมาก่อนแล้วใช่
ใช่ ผ่านการเรียนการแสดงมาด้วยกันก็เลยแบบเออมีการ
ใช่ พูดคุยกันใช่
เออใช่เวิร์กช็อปกันแล้วครับผม
ละลายพฤติกรรมเยอะแล้วฮะ
ครับ
อ่ะ ความเป็นหมอในเรื่องเนี่ยมันแบบห่างไกลจากชีวิตจริงเรามากน้อยแค่ไหน
อ๋อไอ้ผมพูดเลยคนเนี้ย
ไอเด็กพื้นฐานผ่านหรือเปล่า
<laughs>
ประเด็นพื้นฐานเราผ่านไหมอ่ะเราเป็นหมอ
อ่า
ไม่ไม่แน่ใจเลยอะ <laughs> ให้คนอื่นดูได้ไหม
อ่าแต่ว่าในชีวิตจริงคือเราตอนนี้คือเราเรียนอยู่หรือว่ายังไงคะ
อ่าหมายถึงว่ายังไงนะ
ชีวิตจริงชีวิตจริง
ในชีวิตจริง
ชีวิตจริง คือผมไม่ได้เรียนแล้วเพราะว่าเราเรียนเชฟปีหน้าทำอาหาร
อ๋อไปเรียนเรียนเชฟ
ใช่ใช่ครับ
ถึงว่าห่างไกลจากความเป็นหมอมาก
มากเลยครับ
มากจับตะหลิวจับกระทะมาเปลี่ยนเป็นจับเครื่องมือจับ
ใช่
ผ่าตัดแทน
อ่า
อุ้ยแต่อาจอาจจะเหมือนนะเพราะว่ามีหั่นหั่นของไงมีมีดเหมือนกันไง
อ่ามีมีดเหมือนกัน
เหมือนตรงไหนก่อน
<laughs>
อ่ะแล้วเนี่ยนะคะ
อ่า
ชีวิตจริงเรายังไง
ของผมนี่เรียกว่าสุดขั้วเพราะว่าผมเนี่ยเรียนวิศวะฮะ
อ่า
อ่าจากที่ต้องจับอะไรนะพวกกลไกเครื่องมือผมต้องมาจับมีดหมอ
จบวิศวะ
อ่า
อ่า
มีดหมอ
เฮ้ยแล้วเราก็ต้องเวิร์กช็อปกันแบบสุดๆเลยดิเพราะเราต้องเป็นหมอเราต้องแบบว่ามีท่องอะไรไหมหรือว่าแบบยังไม่ถึงขั้นนั้น
ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าในค่ายผมเนี่ยมีพี่ที่เป็นหมอตัวจริงผมก็ถามเลยก็แบบถามเลยว่าเออเป็นหมอเนี่ยก็ต้องแบบวางตัวยังไงต้องมี แบบท่าทางยังไงอะไรอย่างนี้ผมก็แบบเออช่วยได้เยอะนะ
ต้องแบบว่าถึงขั้นนั้นเลยหมอเขาจะวางตัวกับท่าทางไม่เหมือนเราเหมือนคนปกติหรือเปล่า
ของเราต้องเท่ครับ แบบวิศวะต้องแบบมีช็อปใส่ช็อปอย่างนี้เลยอ่ะ
แล้ว เราก็ติดเฮ่ด้วยไงประเด็นอ่ะ
วิศวะจะกลายเป็นหมอนะเชฟก็จะกลายเป็นหมออีก
<laughs>
เออ
มันมันขัดไปหมดเลยเนาะ
ครับ แต่ลงตัว
เอ๊ะนี่แต่ว่าเราใครนะที่เป็นเพื่อนน้องไทยบัส
อ๋อ เรียกว่าเป็นเพื่อนได้ไหมเพื่อนฮะใช่
เรียกว่าเป็นเพื่อนไหมเหมือนกัน
อ่าเพราะว่าแบบเออเรียนเอ่อมปลายที่
เป็นเพื่อน
อ๋อ
เดียวกันใช่ครับแล้วก็มามหาลัยที่เดียวกันอีก
อ๋อจริงเหรอนี่เราตามเขามาเรียนเหรอ
ใช่ครับ เฮ้ย ตามฝันมาเรียนดีกว่า
อ่าตามฝันเรียนวิศวะ
ครับ ใช่ฮะ
อ่าอ่ายังไงบ้างแล้วเราอยากจะร้องเพลงด้วยบ้างไหม
ในอนาคตก็อยากจะลองนะฮะแต่ตอนนี้ผมพักก่อน
ก็อาจจะมีเพลงประกอบซีรีส์หรือ
เรื่องค่ะเอออาจจะ
อ่าตอนนี้ก็
เปล่า
ก็หวัง
ซ้อมๆไว้อยู่
ก็หวังว่าจะได้ลอง
มันก็เลยจะเต้นสักหนึ่งเพลงเลยตอนนี้
พักก่อน
<laughs>
เหมือนกลัวโดนพี่แกล้งอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวพอ pilot มาวันที่แปดแล้ว แล้วหลังจากนั้นมีอะไรต่ออีกไหม
ครับ
หลังจากเนี้ยก็ต้อง
แฟนๆจะได้ดูเมื่อไหร่หรืออะไรยังไงอ่ะ
อ่าต้องรอติดตามของทางค่ายครับต้องรออัปเดตของเอ่อแพลตฟอร์มของกองทัพครับผม
อ่าแสดงว่าก็คือแบบว่าอาจจะภายในปีนี้หรือปีหน้า
มีแน่ๆครับใช่ก็ในเร็วๆนี้เลยฮะ
มีแน่ๆครับ
อ่ะแล้วระหว่างนี้ระหว่างรอรอลุ้นเนี่ยนอกจาก pilot แล้วก็จะเจอพวกเราได้ยังไงบ้าง
ครับ
ต้องไปต้องไปติดตามเราที่ไหน
หลัง อ่า
อ่าไอจีเลยฮะ
ในไอจีขอฝากเลยแล้วกันขอฝากไอจี
ฝากฝากไอจีเลยแล้วกัน
อ่าของพี่ก่อน
คริสมอนสี่สองหกครับ
ครับผมของผม เอส เอ็ม ที underscore สุเมธีนะฮะเป็น ไอ จี นะครับผมก็ไปติดตามกันได้แล้วถ้าจะติดตามข่าวสารเนี่ยก็ได้ทางกองทัพทุกแพลตฟอร์มเลย
ยังไงก็ฝากติดฝากด้วยนะครับวันที่แปดนี้นะครับที่งาน Doctor Smile Open Heart ครับ
ครับผมที่เดอะมอลล์บางกะปิครับหน้า เอ็ม ซี ซี Mall อย่าลืมมากันนะฮะแล้วก็อย่าลืมกรอกฟอร์มกันด้วยพวกเรารออยู่ครับผม
ใช่ครับมากันเยอะๆนะครับ
เจอกันที่งานนะฮะ
บ๊ายบาย